สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ อ้อยนะคะเต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรสาขา3นะคะ วันนี้นะคะอ้อยก็พารถเข้าใหม่สดๆร้อนๆไปเลยนะคะ และที่สำคัญด้วย รุ่นนี้นะคะ Mitsubishi Triton นะคะ ปี 2019 นั่นเองนะคะ ได้รถปีใหม่ผ่อนอยู่เพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญเลยคันนี้นะคะ เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ ถ้าใครอยากทราบว่าตัวรองท็อปนะคะ มี ลูกเล่นอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอเค กระจังหน้านะคะ ก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะ โฉมหน้าเขาก็ประมาณนี้เลยเป็นรถคันสีขาวนะคะ เป็นตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กยังใหม่ยางยังใหม่อยู่เลยเนาะและตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ จะมีไฟเลี้ยวด้านกระจกให้ด้วยเนาะแล้วก็เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ภายในของเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ก็นี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าตัวเซ็นทรัลล็อกนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มไฟฟ้า ปุ่มพับกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวปรับกระจกเนาะการมองเห็นของเรานะคะไมล์คันนี้นะคะอยู่เพียงแค่ 32,670 กิโลเท่านั้นนะคะ นี่จะมีตัวฟังก์ชันให้ด้วยนะคะ multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายเวลาเราขับรถเดินทางนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าจอเลย คันนี้นะคะ หน้าจอ DVD เดิมๆจากโรงงานสามารถเสียบแผ่น CD หรือว่าสายแจ็คหรือว่าจะเป็นบลูทูธก็ได้นะคะ นี่ตัวปรับแอร์นะคะ แล้วก็ตัวไฟหมากจะอยู่ด้านนี้เลย เป็นไงล่ะ ลูกเล่นตัวนี้นะคะ ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีให้5เกียร์เนาะ นี่ที่รองแก้วนะคะ สวยมากนะคะ และที่สำคัญได้ปีใหม่มากๆด้วย ภายในนะคะก็จะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสี two-tone ประมาณนี้เลย นี่เบาะหุ้มด้านบนนะคะ เอ้ยขออภัยค่ะ ถุงหุ้มยังอยู่ให้เลยเนาะ นี่ โอเค เจ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นแคปเปิดได้นะคะ นี่ใครที่กำลังมองหารถกระบะครอบครัวนะคะ ได้ อุปกรณ์ครบๆเยอะๆนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นให้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังก่อนดีกว่า ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยสวยๆไปเลยนะคะ ป้ายทะเบียนก็ได้เลขสวยด้วยนะคะ503เนาะโอเคนะคะคันนี้ก็ เป็น Mitsubishi Triton นะคะ ปี 2019 ไปเลยเนาะ ราคาอยู่เพียงแค่ 419,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่เพียงแค่ 8,000 บาท เท่านั้นนะคะจัดไปเลยค่ะฟรีดาวน์ได้รถปีใหม่ไปเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่ออ้อยนะคะ 099325 และตามด้วย8,000ไปเลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ